วันนี้ก่อนเลยครับ เริ่มที่เจ้าของโปรเจกต์ก่อนเลยครับสองคน
ครับ
ครับผม วันนี้นะครับผมเรามาเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ Newtamins นะครับกับผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า
ครับผม
Maxi Plus ครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Blooming Boss นะครับ Presented by Newtamins ครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะบองบอสเนี่ยเตรียมโชว์มาให้แฟนๆได้เห็นกันเยอะมากๆเลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
อ่าเขาถามถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับ
ใช่
Newtamins เป็นยังไงฮะสำหรับคำว่า Newtamins
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ Newtamins นะครับก็คือมันเป็นส่วนผสมกันแล้วกันครับระหว่างแบบ New Generation นะครับเป็น New แบบยุคใหม่นะครับร่วมกับวิตามินนะครับก็เลยเกิดขึ้นเป็นแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
Newtamins ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวแรกเนี่ยก็คือ Maxi Plus นะครับซึ่งเจ้าตัว Maxi Plus นะครับก็คือเป็นวิตามินผิวกระจกเนี่ยแหละครับที่เราทำออกมาเพื่อที่จะช่วยดูแลผิวของคนรุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้มีเวลาเหมือนที่โบได้แจ้งไปตอนแรกว่าไม่มีเวลาแบบด้วยไลฟ์สไตล์นะครับก็เลยรู้สึกว่าพยายามทำในหนึ่งเม็ดเนี่ยให้มีในเรื่องของการดูแลผิวกระจ่างใสลดสิวชะลอวัยต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พวกเนี้ยครับคือเรารวมไว้หมดในเม็ดเดียวมันก็จะประหยัดเวลาที่เราต้องแบบว่าไปกินวิตามินหลายๆเม็ดอย่างเงี้ยแหละครับผม
ใช่ครับผม
ทำไมถึงเลือกน้องบอสมา
ทำไมถึงเลือกน้องบอส เอาจริงๆตอนแรกอ่ะคือเยียต้องการ present พรีเซนเตอร์ที่เป็นผู้ชาย
อืม
แล้วเหมือนเยียรู้สึกว่าเอ้ยเยียทำงานกับน้องบอสอะค่อนข้างบ่อย แล้วก็รู้สึกว่าบอสเนี่ยสามารถ present กับ branding ของเราได้ แล้วผิวน้องดีมากๆครับผม แล้วก็ได้มีการให้น้องเนี่ยได้ทดได้ทดลองกินก่อน
ใช่ครับ
น้องกินจนหมดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน้องทดลองกินจริงแล้วคือเห็นผลคือคนรอบตัวน้องก็เริ่มทักว่าเฮ้ยทำไมผิวดีจังทำไมแบบดูกระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยได้มีการมีการคุยกับน้องบอสว่าเอ้ยสนใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกันไหมของแบรนด์ Newtamins น้องก็บอกโอเคครับน้องบอสสนใจเราก็ได้มีการแบบให้น้องมาทำกับแบรนด์ของ Newtamins ครับผม
ครับ
ความรู้สึกบอสแล้วล่ะคะลูก
ครับผม
เป็นไงครับพรีเซนเตอร์เดี่ยวครั้งแรกด้วยกับวิตามิน
ก็
Newtamins ด้วย
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ <laughs> พี่พี่นิวเยียร์กับพี่โบนะครับผมก็รู้สึก
ครับครับ
ครับ
เป็นเกียรติมากๆครับผมก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกที่เป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวด้วย แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมเพราะว่าเอาจริง ๆ คืออย่างที่พี่นิวเยียร์บอกไป คือเรารู้สึกว่าเราทานวิตามินตัวเนี้ยแล้วมันมันเห็นผลกับตัวเราจริงๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อืม
เรารับแล้วกันเพราะว่าเราเราเป็นคนที่ลองใช้เองด้วย
อืม
ใช่ครับ
มันเห็นผลอะไรที่ชัดเจนมากของบอสหลังจากที่ได้ลองทานมา
ที่ชัดเจนใช่ไหมครับผมคือปกติแล้วอ่ะเวลาผมทำงานใช่ไหมเวลาพักผ่อนมันก็จะน้อยลงด้วยเนาะต้องนอนดึกบ้างอะไรบ้างทานข้าวไม่เป็นเวลาบ้างอะไรเงี้ยครับผมคือก็จะมีปัญหาผิวแบบผิวแห้งบ้างหรือผิวไม่ชุ่มชื้นอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ก็เลยได้ได้ลองทานวิตามินของพี่นิวเยียร์นะครับผมแล้วก็ควบคู่ไปกับการดูแลตัวเองเช่นออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนนอนหลับ
อืม ใช่ครับ
ดื่มน้
แล้วการดื่มน้ำให้เยอะอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำควบคู่กันไปมันเห็นผลจริงๆอะไรเงี้ยแล้วหน้าผมก็แบบอย่างที่พี่นิวเยียร์บอกดู
ำดู bright ขึ้นดู
ดูมีออร่าใช่
bright ขึ้นดูมีออร่าขึ้นแล้วก็
ถึงแม้ทำงานหนักแต่หน้ายังไม่โทรมครับผม
ใช่โอ้ใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs>
<laughs>
ทีนี้พอพอพอเราได้มาทำงานกับทางพี่สองคนแล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึกที่บอกว่าได้มามามา
ครับผม อ๋อจริงรู้สึกรู้สึกสนุกมากเลยครับผมทำงานคือพี่พี่โบกับพี่นิวเยียร์เนี่ยเขาก็จะแบบเป็นเขาจะ take care เนาะดูแลเราแบบดีมากๆเลยครับผมก็จะถามว่าเอ้ยน้องบอสอยากได้อะไรไหมน้องบอสติดตรง่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่ครับ
ครับผมรวมถึงในในภาพของการทำโชว์ในวันนี้ด้วยครับก็จะถามว่าเอ้ยเพลงนี้โอเคไหมทำโชว์อย่างนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับ
เมื่อกี้พูดบนเวทีเมื่อกี้พูดบนเวทีแย้มมาที่นึงว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษต่อไปกับกับบอสอีก
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือจะเป็นโปรเจกต์ของแคมเปญของแบรนด์
ครับ
Newtamins ที่ทำกับน้องบอสนะครับผมก็คือจะมีการแบบไปทริปกันนะครับผมของน้องบอสชื่อทริปว่า Boss See You นะครับผมก็จริงๆรอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้ผ่านทาง
บอสซียู
Instagram Newtamins แล้วก็ X Twitter นะครับผม Newtamins at th ครับผม
จริงๆถ้าเกิดมีคนสนใจเรื่อง Newtamins จะสั่งซื้อหาซื้ออะไรได้ที่ไหนอะ
สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ไอ จี Newtamins นะครับผมหรือสั่งซื้อผ่านทาง ไลน์ Shopping หรือว่า ไลน์ แอด แอด นิว Newtamins Newtamins ได้เลยนะครับผมก็จะมีแอดมินคอย support นะครับแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยครับ
ครับ
ราคานี่สัมผัสได้ง่ายไหมฮะ
สัมผัสได้ง่ายครับผม
ทำมาได้ง่ายครับผมเข้าถึงง่าย
แล้วก็จะบอกว่าผลลัพธ์อะมันดีผลลัพธ์เหนือกว่าราคาครับผมใช่ครับ
จริงครับ
ใช่ครับจริงครับอันนี้รับประกัน
ใช
อ่ะงั้นว่าบอสฝากอีกทีลูก
่
ครับผมก็อยากจะฝาก
ครับ
Newtamins Max C Plus ด้วยนะครับผมวิตามินสำหรับคนรุ่นใหม่ครับผมฝากด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยเลยนะครับ ผมเป็นต่อเจรพันธ์นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ ขออนุญาตพูดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึงนะครับว่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งาน Newtamins Blooming Boss Fan Meeting ในช่วงแถลงข่าวนี้ครับ นี่ คุณหน้าคุณตากันนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้นะครับวันนี้จะมาพูดถึง Newtamins Max C Plus นะครับ ซึ่งตัว Newtamins Max C Plus เนี่ยเป็นวิตามินกระผิวกระจกนะครับที่ช่วยดูแลผิวกระจ่างใสและดูแลสิวในเม็ดเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติยังไงบ้าง จะมีข้อดีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มารู้กันแน่นอนครับผม ตอนนี้นะครับนอกจากจะได้เจอกับพรีเซนเตอร์ของเราแล้วเนี่ยตอนบ่ายเรายังมีกิจกรรม fan meeting กันด้วยนะครับผมทุกคนต้องอยู่รอกันด้วยนะฮะอ่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปพบกับกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ทุกคนมารู้จักตัว Newtamins Max C Plus กันให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ โดยลำดับต่อไปจะขอเรียนเชิญ ซี อี โอ ทั้งสองท่านของพวกเรานะครับ คุณโบ๊ทณัฐพงษ์ชินโสพลทรัพย์ และคุณนิวเยียร์กิติวัฒน์สวัสดีมิลินครับผมอ่า ขอเรียนเชิญ ซี อี โอ ทั้งสองท่านเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ซี อี โอ ทั้งสองท่านของเรามาแล้วแล้วยังขาดพรีเซนเตอร์อีกหนึ่งคน จะเป็นใครเป็นไม่ได้นอกจากคุณบอสชัยกมลเสริมส่งวิทยาครับผม เรียนเชิญเลยครับ เรียกว่าหน้าตาดีกันทั้งแบรนด์เลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านได้รู้ถึง Newtamins Max C Plus นี้เป็นมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
ได้เลยครับ
โอเค
ได้ครับ โอเค
ก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆแล้วกันเริ่มจาก ซี อี โอ ทั้งสองท่านของพวกเราก่อนดีกว่าครับผมทั้งพี่โบ๊ทแล้วก็พี่นิวเยียร์นะครับ
ครับ
อยากทราบนิดนึงว่าตัว Newtamins Max C Plus เนี่ยคืออะไรครับผมแล้วมีคุณสมบัติหรือว่ามีข้อดียังไงบ้างฮะ
ครับจริงๆตัว Maxi Plus นะครับผมเป็นวิตามินผิวที่เป็นสูตรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็ดู fresh ตลอดเวลาครับผม
ครับ
ใครที่มีสภาพผิวที่หมองคล้ำหรือว่าต้องการตัวช่วยให้ผิวเรากระจ่างใสเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับผม
อ่าเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยใน
ใช่ครับ ใช่
ใช่
เรื่อง
ครับ
ครับ
ผิวนี้
คือเราคิดกันมาจากจริงๆเป็นไลฟ์สไตล์ของเราสองคน
ถูก
ด้วยความที่ว่าเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ gen ใหม่ๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลตัวเองกันมากนักนะครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เราก็เลยได้คิดตัววิตามินอันนี้ขึ้นมานะครับแบบสารสกัดแน่นมากสิบกว่าชนิดเลย เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่
ถูกต้อง
อ่
ใช
นะครับ
าว่าทำไม
่
ซี อี โอ ทั้งสองท่านของเรานี่คือผิวดีมากๆนะฮะ
อ่าใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วอย่างที่บอกว่าวันนี้เรามีพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเราด้วย
ผม
ใช่ครับผม
อ่าอยากถาม ซี อี โอ ทั้งสองท่านของเรานิดนึงว่าทำไมถึงเป็นบอสชัยกมลครับผม
ก็
เอาตรงๆเลยไหม
เหมือนน้องบอสที่จริงๆเรารู้สึกว่าเราเห็นภาพลักษณ์ทุกอย่างแล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ได้เลย
คือ ถูกต้องแล้ว
แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ของแบรนด์ได้เลย
แล้วบอสอะคือหล่อแบบแรกคือเราต้องการแบบหนุ่มหล่อแล้วก็ด้วยความที่ว่านิเวททำงานกับบอสมาหลายครั้งแล้วครับผมแล้วก็เคยได้มีการให้น้องอะได้ลองกินแล้วให้น้อง
ครับ
feedback ว่าชอบไหม
ครับ
ปรากฏน้องได้ลองทานแล้วน้องบอกน้องชอบแล้วน้องกินจนหมดเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันก็ดีเลยบอสนี่แหละน่าจะเป็นตัวแทนของการนำเสนอให้กับ branding ของ Newtamins ได้ดีครับผม
ครับผม
ครับผม
เรียกว่าภาพลักษณ์เข้ากับแบรนด์ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
งั้นขอถามน้องบอสนิดนึงครับผมรู้สึกยังไงบ้างที่ทางแบรนด์ Newtamins เนี่ยให้เกียรติเลือกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้ฮะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยรู้สึกเป็นเกียรติครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เนาะเป็นพรีเซนเตอร์เดี่ยวตัวแรกของผมด้วย
ว้า
ว้าว
ก็
ว
จริงๆก็รู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติจริงๆครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ผมเราจะทำให้เต็ม
ผม
มากครับ
ที่ครับผม
อ่าเมื่อกี้อย่างที่พี่นิวเยียร์บอกว่าบอสได้ลองทานวิตามินตัวนี้ไปแล้วด้วยใช่ไหมฮะในมุมมองของบอสเนี่ยคิดว่าทำไมเราถึงต้องเลือก
ใช่ครับ
Newtamins Max C Plus เป็นตัวช่วยในการทำให้ผิวดูกระจ่างใสฮะ
ทำไมถึงต้องเลือก Max C Plus ใช่ไหมครับ จริงๆอันเนี้ยคือต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อนดีกว่า คือเราเป็นคนที่ช่วงนี้นะถ้าถ้าเห็นทุกคนน่าจะเห็นนะครับผมว่าผมเนี่ยทำงานแทบทุกวันเลยเอาเวลาที่ไหนไปพักผ่อนเอาเวลาที่ไหนไปดูแลตัวเองอะไรเงี้ยก็มีแบบบางคนถามเราว่าเอ้ยดูแลตัวเองยังไงอะไรเงี้ยเออเราก็บอกว่าเอ้ยเราก็มีดื่มน้ำให้
ถูก จริง
อ่า
เยอะๆพยายามแบบทานอาหารที่มีประโยชน์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องมีหนึ่งตัวตัวช่วย
ตัวช่วย
อ่
ใช่
ใช่ครับก็คือ
า
Maxi Plus Newtamins นะครับ
ก็คืออย่างที่เห็นว่าบอสคือทำงานหนักจริงๆครับ
ใช่
อืม
ทุกคนใช่แล้วก็แบบว่าเออยังผิวดีอยู่ผิวผิวดีหน้าใสไม่มีสิวคือมีตัวช่วยดีๆ
ใช่ ใช่ ครับ
ใช่ครับ
นี่เองอ่า
คือเหมือนเหมือนเราเนี่ยได้แบบมีการคิดมาแล้วว่าโดยเหมือนสมมุติว่าถ้าเราจะดูแลร่างกายตัวเราเอง นอกจากเราจะ take แบบการกินอาหารต่างๆบางทีมันอาจจะไม่พอเราจะต้องการวิตามินเสริมเข้าไปด้วย
ครับ
ที่เป็นตัวช่วย
แล้วบางทีอะครับแบบปกติวิตามินที่เราเลือกอะสมมติว่าเราต้องช่วยช่วยแบบเรื่องห้าอย่างเราอาจจะต้องกินห้าเม็ดถูกไหม
ห้าเมตรถูกต้องใช่
เออแต่เราคิดมาแล้วว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นอะเราพยายามรวมทุกอย่างมาอยู่ในเม็ดเดียว มันก็จะง่ายประหยัดเวลาสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาจริงๆครับ
อ่า จริงครับเห็นด้วยครับ <laughs> โอเคครับงั้นถามทางพี่โบ๊ทพี่นิวเยียร์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัว
ครับ
Newtamins Max C Plus เนี่ยเราสามารถไปหาซื้อได้ที่ไหนยังไงบ้างฮะ
ตอนนี้นะครับผมมีขายผ่านทางออนไลน์ครับผมสามารถสั่งซื้อผ่านทาง
อ่า
ไลน์ Shopping หรือว่า ไลน์ แอด แอด Newtamins ครับผม
สะดวกสบายนะฮะสามารถสั่งออนไลน์ได้เลย
ใช่แล้วครับ ใช่ครับแล้วก็
เรียกว่าสั่งวันนี้ได้ได้ทานเลย
ได้ทานเลยครับสามารถจะส่งแบบ
ครับผม
อี เอ็ม เอส ครับแล้วก็ในอนาคตก็จะมีวางหน้าร้านครับผม
ว้าว
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ฝากด้วยนะฮะทุกคนงั้นสุดท้ายนี้อยากให้น้องบอสในฐานะพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเกี่ยวกับ Newtamins Max C Plus หน่อยครับผม
ครับผมก็อยากจะฝากอ่า Maxi Plus นะครับผม Newtamins นะครับผมวิตามินของคนรุ่นใหม่เนาะสำหรั่บใครที่
ใช
เป็นคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเอง หรือว่าแบบอยากจะให้ดูแลตัวเองให้ครบถ้วนนอกจากการพักผ่อนให้เพียงพอแล้วเราก็ต้องหา
ครับ
หาตัวช่วย
ที่ประโยชน์แล้วก็หาตัวช่วยที่ดีที่สุดให้กับตัวเองด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
อ่าครับผมก็ยังมีอีกนิดนึงครับเล็กๆน้อยๆได้ยินมีคนกระซิบมาว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ต่อไปให้
ครับ อ่
ใช่
ติดตามของทางแบรนด์
า
Newtamins ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ใช่ครับผมจริงๆตัวโปรเจกต์ของทางน้องบอสที่จะเกิดขึ้นในแคมเปญต่อๆไปนะครับผมก็จะมีการแบบพาแฟนๆไปเที่ยวใช่
อ่า
นี
ครับผม
อ๋อนี่
่
ใช่
ขึ้นจอแล้วนะฮะทุกคน
ใช่ครับแต่ว่ารอติดตามรายละเอียดเร็วๆนี้ผ่านทาง ไอ จี แอท นิวตามิน หรือ Twitter X แอท นิวตามิน ที เอช ครับผม
ใช่ครับเจ้าโปรเจกต์อันนี้นะครับชื่อว่า Boss See You Trip at พัทยานะครับผม
ใช่ครับผม
อ่า ก็คือได้เที่ยวด้วยผิวสวยด้วย
ใช่
ใช่
อ่
ครับผมเรียกว่าเหมือ
ครับผม
า
นพาทุกคนเนี่ยหนีจากความวุ่นวายในเมืองในกรุงเทพหลบไปเที่ยวต่างจังหวัดกันหน่อย
ครับ ว้
ใช่
นะครับ
ครับผม
าวเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าติดตามนะครับผมยังไงต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับสำหรับ
ครับผม
Newtamins Max C Plus ครับผมและบอสชัยกมลด้วยนะฮะ
ฝากด้วยนะครับ ครับผม
ครับผมแล้วยังไงในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามท่านมากๆนะครับทั้งคุณโบ๊ทณัฐพงษ์ชินโสพลทรัพย์คุณนิวเยียร์กิตติวัฒน์สวัสดิมิลินและคุณบอสชัยกมลครับผม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณทุกท่านมากเลย
ขอบคุณครั บขอบคุณครับ